ดีนะคะ อีพ่ออีแม่ของเฮา เอฟ ซี นะคะอยู่ทางบ้าน ถึงบ้านไกลเลียนเคียงบนนั่งลำก็ขึ้นบันไดบ่ได้ไปเฮ็ดใหม่เด้อห้าวบันไดนั่น
บ่มีเหล้าจับติ
อ่า
อ้าวบ่เป็นหยัง
นางรำก็แค่มีแต่ผู้น้อยๆเนาะค่ะ
แล้วก็ขอบคุณทางเจ้าหน้าที่ผู้พิทักษ์สันติราษฎร์ทุกๆท่าน
ค่ะ
ทุกท่านทุกนายก็แล้วกันมื้อนี้มา เป็นหมู่พี่น้องสุขุสุขคน ดูแลความเรียบร้อย
แม่อุ้ยอยู่ทางนาก็ได้ค่ะเออเชิญกันไปค่ะ
ให้ นะครับ ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกๆท่านทั้งบ้านและก็พี่น้องด้านหน้าเวที ฝากสมจิตรบ่อทอง แม่ครูหอมหวลเทพรุ่งเรืองไว้ในกันแล้วกันครับอัลบั้มชุดใดๆออกมา ก็อย่าลืมติดตามทางช่อง YouTube แม่ครูหอมหวนเด้อครับผมเข้าไปฟังก่อนใหม่ก่อนเก่า พออยากโชคดีก็เข้าไปเบิ่งช่องนั้นละ
เป็นยังสิคะ นางลำค่ะก็มีแต่ผู้อ่อน
เอาช่วงแรกล่ำถวาย แม่ฮันนี่ก่อน
เออละเอา ขาดซีเมนคู่ก่อนนะคะขาดซีเมนคู่จากสองผลงานสามผลงานก่อนล่ำของแม่ครู
ครับ
ก่อนใหม่เพลงใหม่นะคะขอฝากไว้ในอ้อมอกอ้อมใจอีพ่ออีแม่สุผู้สุคนมื้อนี้เป็นบุญยังงานยังเนาะค่ะ มาล่ำ ถวายนะคะแล้วก็จัดคอนเสิร์ตนะคะบวงสรวงหรือว่าแก้บนเนาะค่ะแก้บนศาลแม่ฮันนี่ที่แม่ครูได้มาอธิษฐานนะคะขอพรแล้วก็ขอโชคขอลาภขอโชคขอหมาน แล้วก็ได้ก่อนล่ำแม่ฮันนี่นะคะไปสืบสานใหม่หรือว่าเข้าไปบันทึกเสียงใหม่นะคะเนาะค่ะ
ครับน้ำตาหล่นบนที่นอน
ของแม่ครู ค่ะ
วอนพี่มีรักเดียวแล้วก็ขอแล้วบ่แต่งนะครับ
ค่ะ
แล้วผมก็ลองแก้ขอแล้วต้องแต่งแล้วก็น้ำตาหล่นบนขอบเตียงนะครับ เป็นอัลบั้มคู่ขวัญสืบตำนานนะฝากไว้แล้วกันครับผม
ค่ะอันนี้คือคู่ขวัญคู่ขวัญสืบตำนานนะคะ อาจารย์สมจิตรบ่อทองแม่ครูหอมหวลเทพรุ่งเรืองมื้อนี้มีนักร้องรับเชิญมานำเนาะค่ะพบพ่อกับพี่นิสาธิทองจันทร์แล้วก็ ลุงโลดเพชรธงชัยนะคะ
เดี๋ยวดีพินิจแล้วก็ลังเซ็ตแค้นเราอยู่หลังเวที
เพราะว่าเราเป็นคนบ่ขาดแคลน ค่ะ
เจ้าน้อยปอกกับมาอาจารย์ลุงโรจน์เพชรธงชัยนะครับ
ค่ะ พบพ่อกัน
ก่อนล่ำในอดีตสีดวงดังให้พี่น้องได้ฟังกัน เอาคาดซีเมนต์คู่ก่อนกันแล้วกันถวายแม่ฮันนี่ศรีอีสานครับ
ค่ะ
มากราบหลวงปู่เพื่อบูชาเสริมบารมี จากกี่เดือนกี่ปี บ่ว่าชาตินี้หรือว่าชาติหน้า ได้มาพบแล้ว คนของใจที่อ้ายตามมา ถึงอยู่สุดขอบฟ้า กำแพงเกศานบ่ได้หวั่นไหว
เสียงอายคนนั้นคือเคยพบกันแต่ชาติปางก่อน เหมือนกับนางจันทจร ทำให้หำอ่อนตอนอายหนีไป เหมือนตำนานรักนกกระจาบไอ้บินหนีไป ถึงสิเกิดชาติใหม่ แต่ว่าหัวใจน้องบ่เคยลืม
กำแพงเกศานอายสิฝ่าฟันให้ถึงจุดหมาย ต่อให้ชีพสลายคำสุดท้ายก็คือเก่า เหมือนในอดีตชาติแต่ก่อนเป็นผัวเมียเก่า เหมือนลางบางอย่าง บอกอายนั่นเด้อเมียเก่า สิบอกปากเว้านำผัวเก่าคนนี้อยู่บ่
ต่อดินต่อฟ้า อายสัญญาไว้ แต่เพราะเหตุไฉน ยามเห็นอายหัวใจจดจอ เรื่องในอดีตสองคนเขาเคยสร้างเคยก่อ จนมาฮอดชาตินี้หนอ สิขอสร้างบุญ เพื่อจะหนุนนำ
ฟาดซีเป็นครูนะครับเอาไปฟังใน YouTube เลยเด้อไปกดไลค์กดแชร์ให้ในกันแล้วกันครับผมในช่อง YouTube แม่ครูหอมหวนเด้อ ขอเสียงคนบ่มีครูได้แล้ว
อ่าคนมีครูมา
มีบัตรทุกคน
ค่ะสิเป็นครูนะคะ
กำแพงเกศานอายสิฝ่าฟันให้ถึงจุดหมาย ต่อให้ชีพสลายคำสุดท้ายก็คือเก่า เหมือนในอดีตชาติแต่ก่อนเป็นผัวเมียเก่า เหมือนลางบางอย่าง บอกอายนั่นเด้อเมียเก่า สิบอกปากเว้านำผัวเเก่าคนนี้อยู่บ่
ต่อดินต่อฟ้า อายสัญญาบ่ทิมน้องไว้ แต่เพราะเหตุไฉน ยามเห็นอายหัวใจจดจอ เรื่องในอดีตสองคนเฮาเคยสร้างเคยก่อ
จนมาฮอดชาตินี้เนาะ
จนมาฮอดชาตินี้หนอ สิขอสร้างบุญ เพื่อจะหนุน ค่ะขอฝากไว้นะคะเด้อ
ขอบคุณหลายๆครับ
ค่ะซีเมนครูนะคะ
ขอบคุณคร
อ้าวัพาไป
บขอบคุณหลายๆครับ
อันนี้เป็นชุดนางรำเนาะค่ะของทีมงานของแม่ครูหอมหวนนะคะมีหางเครื่องอีกต่างหากนะคะเด้อค่ะมือนี้มากครับขังเต็มบนเวทีนี้นะคะ
ครับผม เอาเดือนกุมภากำลังสิมาหอดเด้อ
อ่า
นอกจากกุหลาบแดงแล้วขอฝากไม่ล่าสุดครับอยู่ในคู่ขวัญสืบตำนาน อดีตรักกุหลาบแดงครับผม
ค่ะอดีตรักกุหลาบแดงต่อนะคะเนาะ ค่ะ
ขอบคุณเฟี้ยวฟ้าวเด้อครับ เดือนกุมภา มาถึงแล้ว แต่บ่มีวิแวว คนคนนั้น ที่อายส่ง กุหลาบแดงยังมันคง ยังคิดถึงคำก่อนกี่ มาปีนี้ได้ดังเสริม คิดก่อนกี่ เขาเคยห่วมสัญญากัน กุหลาบแดงคือพยานสิหักกัน บ่ไม้ มั่งแต่เป็นอย่าง บ่คืน ฟอง